สวัสดีครับ คลิปสั้นคลิปนี้แมนจะพามาชมที่ดินติดถนน4 เลนหมายเลข 205 สุรนารายณ์ครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับราคาถูกกว่าท้องที่ท้องตลาดครับผม ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับเนื้อที่ 25 ไร่ เจ้าของที่ร้องขายในราคาเพียงแค่ 550,000 บาทต่อไร่ครับสำหรับราคานี้ถูกกว่าท้องที่ท้องตลาดถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวครับ ถนนเส้นนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านบาทขึ้นไปนะครับผมถ้าราคาต่ำกว่า 1 ล้านถือว่าหายากมากๆเลยครับสำหรับที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆด้วยครับใกล้ปั๊มน้ำมันเพียงแค่ 1 กิโลเมตรโรงพยาบาลเพียงแค่ 1 กิโลเมตรหรือว่าจะเป็นตัวอำเภอพระทองคำนะครับเพียงแค่ 3.5 กิโลเมตรครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับตามเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 098-951-8352 ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ